สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ว่าสิมาเฮ็ดข้าวหลามครับ ได้ได้ไม้ไผ่มาครับนะ อันนี้ก็ข้าวผสมข้าวเหนียวผสมกับไปบักถั่วดินผสมเครื่องปรุงไปแล้วล่ะครับ ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งนี่ครับไม้ไผ่มาได้ไม้ไผ่มาก็ลำก็คิดว่ามันอ่อนอยู่ดอก แต่ก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยก็สิลองเฮ็ดเป็นครั้งแรกกันครับเนี่ยจักสิดีบ่ดีก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับ นี่ครับ เบิ่งคนเบิ่งเป็นตาแซ่บอยู่เด้อครับนะ สีเป็นตาแซ่บอยู่ แต่ว่าจักสิแซ่บบ่แซ่บบุครับ สีเป็นตาแซ่บข้าวหลามก็มีแค่นี้นะครับ มีสามบังครับไอ้ที่แรกผมก็เลยลองลองตัดเบิ่งตัดครึ่งครับเนี่ยตัดครึ่งบ่ได้ใส่หม้อที่ไปเห็นมามันมันตัดได้ส่ำนี้ครับก็เลยเอาได้แค่สามบังนี่แหละครับสามบังกับอีกอันละครึ่งนะครับนี่ครับอันนี้ก็มันมันนึ่งเอาเลยครับบ่ได้บ่ได้ย่างหรอกครับเพราะว่าคันสิย่างมันก็บ่สะดวกนะครับฟืนก็บ่มีเตาก็บ่มีก็เลยตัดสินใจเอามานึ่งเอาลองนึ่งเบิ่งครับนะนึ่งข้าวหลามครับนึ่งข้าวหลามหม้อนึ่งก็มันก็เตี้ยผมก็เลยตัดสินใจเอาถุงพลาสติกมาครอบเอานี่นะครับเนี่ยจักสิดีบ่ดีก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันนะครับเด้อนี่ครับข้าวหลามข้าวหลามสุกแล้วครับข้าวหลามต้มข้าวหลามนึ่งครับเนี่ยติดเกลือติดเกลืออยู่ดีอยู่ด้วยครับนะเกลือก็ดีอยู่รสชาติผมชิมมึงแล้วก็หวานดีหอมดีครับเขาทาอยู่ต้มเอาต้มเอาหรือวันหนึ่งเอานะครับเพราะว่าว่าสิต้มมันก็แบบหม้อหนึ่งมันมันต่ำครับก็เลยก็เลยเอาถุงพลาสติกครอบอีกครับเนี่ยเอาถุงพลาสติกครอบแล้วมันก็ต้มมันก็สุกดีอยู่ครับลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อเขาทาดีกันครับง่ายๆสะดวกสะดวกครับแค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ